Hello guys, welcome to Kun and Friends ch ซึ่งวันนี้อยู่ใน KunCraft เดอะซีรี่ย์ EP ที่ น่าจะ9แล้วมั้งนะ น่าจะ9แล้วแหละ โอเค ก็ EP นี้ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรเลย คาดว่าจะ จาก EP ที่แล้วที่ปรับปรุงหมู่บ้านไปนะ นี่ แอบไปเพิ่มใบไม้หลังไม้มา แล้วก็นู่น ใจกลางหมู่บ้านสำเร็จเรียบร้อย EP นี้หวังว่า จะทำบ้านพักอาศัยให้ผู้รอดชีวิตเคพิงพิงนะ ไปตัดไม้ก่อนเลยดีกว่า
<chuckles>
ครับกินข้าวก่อน โอเค เดี๋ยวเดินออกมาตรงนี้ โอเคตัดไม้เลยแล้วกัน ลาลาลา ลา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  ต้องตัดไม้มาสูงเกินไหมโอเคตรงนี้ โอเคเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย
เออไม่รู้
เอ้า
คุณเป็นใคร
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวนะในโลกนี้ไม่ได้มีแค่เรากับผู้รอดชีวิตคนนั้นเหรอไม่เป็นใครอ่ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
เพิ่งมาไหม
อ๋อเหรอ นายชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไรอ่ะ
เอออย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง Leave me alone
เดี๋ยวสนใจมาอยู่หมู่บ้านเดียวกับเราไหม
ขอไปดูกันขอไปดูกัน
ได้ตามมาได้เลย
อืม แต่วาร์ปได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้วาร์ปได้ อ๋อพอดี มีพลัง Enderman ถ่ายทอดมา
<giggles> เออ
นี่ในบ้านนี้เอ๊ะแป๊บนึง
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้ย
วางไม้ไว้ก่อนไม่ปลอดภัย เนี่ยในหมู่บ้านเราเองตรงนั้นเป็นใจแกนกลางจุดเริ่มต้นของเราเอง เนี่ยก็มีพวกของแต่ของมันไม่มีแล้วมั้ง ใช้ได้เลยนะ นี่แล้วก็มีฟาร์ม มันฝรั่งของ ใครบางคนด้วยนี่มันฝรั่ง ก็มีลามา
อ๋อ
สนใจมาอยู่ด้วยไหมมีฟาร์มไก่ด้วย เราแหลกมาก
กระดาษกระดาษ
โอเค
กระดาษกระดาษกระดาษโซซีจัง
ว่าแต่นายชื่อของครูแอนใช่ไหมมันขึ้นอยู่
อ๋อ อ่ะใช่ใช่
อ๋อ ชื่อยาวเกินอ่ะ
เรียกฉันว่าโฮมก็พอแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เออ
หรือเรียกฉันว่า Kevin ก็ได้
เค เออมันมีคนหนึ่งอ่ะเขาชื่อปื๊ดอ่ะใครก็ไม่รู้นะเขาชื่อปื๊ดใช่
ว่า
skin
คนบ้าอะไรตั้งชื่อตัวเองว่าปื๊ด อู้
skin ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีชมพูชมพู
<chuckles> ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเลย ชื่อจริงๆเขาอาจจะชื่อเคอะไรสักอย่าง
เอไก่
<laughs> เออได้แบบ
โอ้ย
ไดมอนด์ใช้ได้เลยนะในกล่องเนี่ย
โอ้ย ไม่แหลกไม่ไหวแล้วคนป่าแหลกเกิน
ก็ไม่ได้ใช้ คุยคนป่า เฮ้ยนี่ไงทอง ได้แล้ว เดี๋ยวครับของให้ไปทางชีวิต เอออาหารใน smoker
อืมแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว
อะไรอะ บอกนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงนะโอเค
เน็ตจะปลิวไปแล้ว
อุ้ย สัญญาณไม่ดี โอเคได้ เดี๋ยวระหว่างนี้
สัญญาณไม่ดีโทษ
สัญญาณไม่ดีโทษผิดโทษก่อน โอเคเดี๋ยวครับอาหารให้อาหารแบบพรีเมียม เก็บเป็นของตัวเองดีกว่านี่ พรีเมียมนะ เอาไปให้คุณดีกว่า อุ้ย ได้ยินเสียงตึงตึง เฮ้ย ผู้รอดชีวิตหายตัวได้ เกิน ไป หายตัวเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค หายตัวได้ด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้เลยบ้านแบบพรีเมียม
ตัด
บ้านแบบพรีเมียมพร้อมของแบบพรีเมียม
ออกตัดออก
ได้ตัดออก ตัดออกใช่ โอเค มันกลางคืนแล้วอ่ะกลางคืนแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านให้ ผู้รอดชีวิตก่อนแล้วกันอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอกระซิบกับท่านผู้ชมก่อน
โอ้โห
เฮ้ย เขาเป็นตอนนี้คือทุกคนเขาไม่ได้ยินเรานะเขาเป็นใครไม่รู้อ่ะทำไมนับวันยิ่งมีคนเข้ามาในโลกนี้ เขาคือใคร เขาขำอยู่คนเดียวด้วย <laughs> เขาไม่ได้ยิน จังหวัดนี่แหละ
เรื่อง
<laughs>
ใครเป็นบ้าคุยกับตัวเอง
โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านให้เลยแบบพรีเมียม กับอาหารพรีเมียมพร้อมกล่องพรีเมียม เป็นบ้านพักอาศัย ของผู้รอดชีวิตที่มาใหม่ สร้างตรงนี้แล้วกัน มันมี creeper อะ ไม่อยากยุ่งกับ creeper เลย อ๋อ ไม่ค่อยสวยเลย ไม่สวยอ่ะ ไปนะทุกคน ขอไปเอาของก่อน ในระหว่างนี้เขาน่าจะแก้ไขกับปัญหาเน็ตของเขาอยู่ เขาน่าจะมีปัญหาแบบรุนแรง ก็นึงนะ อย่างแรกคราฟแคมป์ไฟดีกว่า เพราะว่า แคมป์ไฟเราได้ย้ายแล้วไง เราย้ายจาก ตรงที่แรกที่พวกเราสร้างบ้านไปที่บ้านแคมป์ ผู้รอดชีวิตแทน โอเค เรามาตรงนี้ดีกว่า จังหวะนี้เขาน่าจะ กำลังแก้ไขกับปัญหาอินเทอร์เน็ต ก็หน้าสี ปึ๊บ นี่บ้านใหญ่ด้วยไม่ใช่บ้านเล็กๆบอกไม่ได้นะว่าบ้านเล็ก นี่ตรงนี้ บอกเลยว่า สวยหรูแน่นอนบ้านนี้ โอเค สเต็ปเดิม วิธีขี้เกียจสร้างบ้านก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ หินจะหมดแล้วอ่ะ แล้วว่า EP หน้าต้องไปขุดหินแน่เลย ครับ มีกระจกให้พวกเขาหน่อย โอเค กระจกนิดหน่อย กระจกนิดหน่อย อุ้ยเขาน่าจะหลุดจาก Discord ไปแล้ว โอเค กระจกนิดหน่อยนะ กระจกนิดหน่อย creeper ใช่ไหมออกมา แล้ว creeper จะมา ชิงชิงชิงช่อง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ส่วน ข้างบนเหรอ ข้างบนที่ต่อแล้ว นี่เราก็ใช้ นี่มันวิธีค้นปลา ค้นปลาต้อง แคมป์ไฟไว้ตรงนี้ โอเค ดินเหรอ เอาเป็นหินแบบ deepslate ไหม deep deep อะหิน deep deep แป๊บเช็คก่อนหิน deep deep มีเท่าไหร่ หิน deep deep
ดี
หินดิฟดิฟโอ้ไม่มีเลย อาจจะต้องเผาหิน โอเค เผาไปเลย เฮ้ย เราใช้นี้ได้ เราใช้ andesite ได้ครับเป็นบล็อกนี้ เฮ้ย บล็อกนี้สวยอยู่ แต่แค่ต้องไปหา ไอ้พวกหินสีเทาๆ 4บล็อกไม่น่าพอ 1 2 3 4 เออจริงด้วย เราต้อง 1 2 3 4ชึบชึบชึบ ชึบ คิดออกแล้วนี่ไง ก็ ไม้ ไม้ตรงนี้ แล้วก็ไม้แบบแปรรูปน่าจะสวยกว่านะมั้ง ต้องการแค่ หินเรียกว่าอะไร andesite ต้องการแค่หิน andesite 1บล็อก แล้วก็สามารถทำ บ้านแบบ perfect ให้พวกเขาได้แล้ว โอเค โอ้ เขาหายไปแล้วอ่ะ เขาหายไปเลยอ่ะ น่าจะ มีปัญหาอย่างรุนแรง แรงหายไปเลย เฮ้ย เราแก้ไขด้วยการเอาดีโคไลท์มาแทน ได้นะ หินนี้น่าจะได้อยู่นะ หินมันสวยอยู่อ่ะ Polishing Light อุ้ย ครับ ครับทุกคน อ๋อ อ๋อโอเคทุกคนไปเลยนะ โอเคได้นะ อุ้ย อ๋อเขากำลังมา เนี่ยเฮ้ย skeleton เหรอ โอ้โหกลางค่า skeleton แบบแหลก อะไร เนี่ยมันแหลกอะ เนี่ย บอกอะ เอ๊ะ ไม่ไหวแล้ว เกิน นี่นะต่อไปแล้วก็ วิธีสร้างแบบ genius แบบขี้เกียจก็คือต้องเอาใบไม้มา หาใบไม้ก่อน ใบไม้มาสร้างเป็นหลังคาแทน เพราะเขาบอกเขาเป็นคนป่า คนป่าน่าจะเหมาะกับการสร้างบ้านแบบนี้ โอเคแบบนี้ เอาใบไม้คุมเลยดีกว่า จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรไม้มาก โอเค นี้ อ๋อ เนี่ย สวยมากใบไม้เปลี่ยนสีด้วย ระเบิดโอมาเปลี่ยนสีด้วย นะ แบบนี้ดีกว่า โอ้ใบไม้หมดแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เกิน บ้านสดสวย งาม ถึงบ้านอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ของคือ มีครบหมด หา ต้องการ ต้องการอะไรเนาะ บาเรลเลยเหรอบาเรล โอเค บาเรลวางไว้ตรงนี้ นี่เป็นพวกอาหารนะแล้วก็เอาให้เลย นี่ สมมติแป๊บนะ มีอยู่ โอ้ มันไม่มีแอปเปิลทองแล้วอ่ะ แป๊บไปหาป้ายก่อน ป้าย ไม้ ขาดไม้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยหินได้แล้ว เหล็ก อุ้ย แป๊บนะทุกคน โอเค Stone Cutter เรียบร้อย Blast Furnace หาก่อน Blast นะ อุ้ย อุ้ยหอม โอเคก็ได้ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา continue เลยแล้วกัน โอเค ได้ ได้แล้วนะ เดี๋ยวแชร์หน้าจอเผื่อคนอยากดู แชร์หน้าจอ เราจะดู โอ้ยกูทำไมมัน โอ้ไลฟ์ ได้แล้วแหละ โอ้ โห แชร์ปุ๊บแหลกขึ้นเยอะ ฮัลโหล โอเค โอ้ยกระตุกกระตุกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาหิน stone brick มา วางเลยแล้วกัน เปลี่ยนจากนี้ดีกว่า โอ้ยมันหลายแล้วมันแหลกเกิน แล้วเราปักป้ายสำหรับพวกคุณก่อน โอ้ยแหลกเกิน ลืมไปตัวครับตัวนู้นมี โอเค ครับป้าย มาแปะไว้ว่า for home and home and put 50 50 โอเค โอเค พวกคุณแบ่งกันใช้นะ มีแอปเปิลทอง potato แล้วก็เหล็ก นิดหน่อย มีธนูที่ใกล้พังแล้ว มีทอง โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเข้ามา renovate แล้วกันบ้านพักอาศัย ผู้รอดชีวิต โอเค โอเค ก็เรียบร้อยแล้วแบบ EP นี้ โอเค คุณปิดหน่อยปิดหน่อย เออปิดเองก็ได้ โอเคสำหรับ EP นี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ โอเค บ๊ายบาย